พระธรรมมาระโกบทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงสิบสี่ ครั้นพระองค์กับพวกสาวกมาใกล้กรุงเยรูซาเล็ม ถึงหมู่บ้านเบธฟายี และหมู่บ้านเบธธานี เชิงภูเขามะกอกเทศ พระองค์ทรงใช้สาวกสองคน สั่งเขาว่า จงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้าท่าน ครั้นเข้าไปแล้ว ในทันใดนั้นจะพบลูกลาตัวหนึ่งผูกอยู่ ที่ยังไม่มีใครขึ้นขี่เลย จงแก้มันจูงมาเถิด ถ้ามีผู้ใดถามว่าท่านทำอย่างนี้ทำไม จงบอกเขาว่า พระองค์ต้องประสงค์ลูกลานี้ และประเดี๋ยวพระองค์จะส่งกลับคืนมาให้ที่นี่ สาวกสองคนนั้นจึงไป แล้วพบลูกลาตัวหนึ่งผูกอยู่นอกประตูที่ถนน เขาจึงแก้มันบางคนซึ่งยืนอยู่ที่นั่นถามเขาว่าแก้ลูกลานั้นทำไม สาวกก็ตอบตามพระดำรัสสั่งของพระเยซู แล้วเขาก็ยอมให้เอาไป สาวกจึงจูงลูกลามาถึงพระเยซู และเอาเสื้อผ้าของตนปูลงบนหลังลา แล้วพระองค์จึงทรงลานั้น มีคนเป็นอันมากเอาเสื้อผ้าของตนปูลงตามถนนหนทาง และบางคนก็ตัดใบไม้จากทุ่งนามาปู ฝ่ายคนที่เดินไปข้างหน้า กับผู้ที่ตามมาข้างหลัง ก็โห่ร้องว่า โฮซานา ขอให้ท่านผู้ที่เสด็จมาในพระนามของพระองค์ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ ความสุขสวัสดิ์มงคลจงมีแก่แผ่นดินของดาวิดบรรพบุรุษของเรา ที่จะมาตั้งอยู่โฮซานาในที่สูงสุด พระเยซูก็เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มและเข้าไปในบริเวณพระวิหาร เมื่อทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงแล้วเวลาก็จวนค่ำ จึงเสด็จออกไปยังหมู่บ้านเบธานีกับเหล่าสาวกสิบสองคนนั้น ครั้นรุ่งขึ้นเมื่อพระองค์กับสาวกออกมาจากหมู่บ้านเบธานีแล้วพระองค์ก็ทรงหิว พอทอดพระเนตรเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่งแต่ไกลมีใบ จึงเสด็จเข้าไปดูว่าจะมีผลหรือไม่ ครั้นมาถึงต้นนั้นแล้วไม่เห็นมีผลมีแต่ใบเท่านั้นเพราะยังไม่ถึงฤดูผลมะเดื่อ พระองค์จึงตรัสแก่ต้นนั้นว่า ตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีใครได้กินผลจากเจ้าเลย เหล่าสาวกก็ได้ยินคำซึ่งพระองค์ตรัสนั้น เราต่อให้ถึงข้อยี่สิบหกแล้วกันครับ เมื่อมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ก็เสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหาร แล้วลงมือขับไล่บรรดาผู้ซื้อขายในบริเวณพระวิหารนั้น และคว่ำโต๊ะผู้แลกเงินกับคว่ำม้านั่งผู้ขายนกพิราบเสีย และทรงห้ามมิให้ผู้ใดขนสิ่งใดๆ เดินลัดบริเวณพระวิหาร พระองค์ตรัสสอนเขาว่า มีพระวจนะเขียนไว้ไม่ใช่หรือว่า นิเวศของเราเขาจะเรียกว่าเป็นนิเวศอธิษฐานสำหรับประชาชาติทั้งหลาย แต่เจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร เมื่อพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ทราบอย่างนั้น ก็จึงหาช่องที่จะประหารพระองค์เสีย เพราะเขากลัวพระองค์ ด้วยว่าประชาชนประหลาดใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ และเมื่อถึงเวลาเย็นพระองค์ได้เสด็จออกไปจากกรุง ครั้นเวลาเช้าเมื่อพระองค์กับเหล่าสาวกได้ผ่านที่นั่นไป ก็ได้เห็นมะเดื่อต้นนั้นเหี่ยวแห้งไปจนถึงราก ฝ่ายเปโตรระลึกขึ้นได้จึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้าขอทอดพระเนตรต้นมะเดื่อที่พระองค์ได้สาปไว้นั้นก็เหี่ยวแห้งไปแล้ว พระเยซูจึงตรัสตอบเหล่าสาวกว่า จงเชื่อในพระเจ้าเถิด เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดๆจะสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงทะเล และไม่ได้สงสัยในจะไม่และไม่ได้สงสัยในใจ แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นตามนั้นจริง เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า ขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับ และท่านจะได้รับสิ่งนั้น เมื่อท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าท่านมีเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใด จงยกโทษให้ผู้นั้นเสีย เพื่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะโปรดยกความผิดของท่านด้วย แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ยกความผิด เพราะพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะไม่โปรด จะไม่ทรงโปรดยกความผิดของท่านเหมือนกัน นะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มนะครับ ก็เหมือนที่ ครูแปว พูดถึงนะครับว่าพระองค์ก็ทรงกระทำนะใน ในสิ่งที่ก็คือเป็นเป็นเป็นไปตามคำพยากรณ์นะฮะที่ พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะครับ ในคำพยากรณ์ว่าพระองค์นั้นเสด็จมานะทรงลูกลานะฮะ ก็เราก็เห็นว่า ในการที่พระองค์เสด็จมาเนี่ยเราก็เห็นว่าในการที่จะ สิ่งต่างๆที่จะเกิดไป เป็นไปตามคำพยากรณ์เนี่ย เราก็จะเห็นถึงการจัดเตรียมของพระเจ้าเอาไว้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าพระเยซูจะต้องคิดว่าจะต้องไป เตรียมลูกลามาก่อนหรือจะต้องหาซื้อลูกลามาก่อนนะฮะแค่ว่าเมื่อถึงเหตุการณ์ที่จะต้องใช้นะพระองค์ก็แค่บอกสาวกว่าให้เข้าไปในเมืองนะเราจะพบลูกลานะแปลว่าพระเจ้าก็คือจัดเตรียมเอาไว้แล้วนะฮะแต่แน่นอนว่าเมื่อพบมันมันมันไม่ใช่ลาป่าที่อยู่ดีๆก็จะไปเอามาได้นะครับก็เป็นลามีเจ้าของนะฮะแต่พระองค์ก็ทรงบอกไว้แล้วว่าจะยังไงนะเมื่อให้เข้าไปเอานะพระเจ้าบอกว่าให้เข้าไปเอาแล้วถ้าคนถามก็คือใกล้บอกเขานะว่าว่าพระเยซู ต้องการจะใช้นะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะนำกลับมาคืนนะฮะ <coughs> เราก็จะเห็นว่า นั่นก็เป็นก็เป็นไปตามอ่าก็เราก็เห็นถึงการจัดเตรียมของพระเจ้านะแล้วก็เห็นถึงการว่าเอ่อก็เป็นการสื่อสารนะนะพระองค์ก็สอนสาวกบอกสาวกสาวกก็แค่สื่อสารกับเขานะแล้วก็ทางเจ้าของก็ให้มานะครับแล้วก็เราก็คงไม่โฟกัสไปเรื่องการเสด็จเข้ามานะแค่ว่าเกริ่นให้ฟังว่ามันก็เป็นไปตามคำพยากรณ์นะครับในหลายๆคำพยากรณ์เกี่ยวกับ พระมาสยานะครับในของชนชาติอิสราเอลผู้มาไถ่เขานะครับนะเมื่อเราเมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาต้องมี ข้อสังเกตให้เราดูก็คือในข้อสิบเอ็ดนะครับเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มแล้วพระองค์ก็เข้าไปในบริ บริเวณพระวิหารนะแล้วก็ทอดพระเนตรสิ่งต่างๆถามว่าพระองค์ทอดพระเนตรอะไรนะฮะ พระองค์ก็คงทอดพระเนตรเห็นในในข้อที่เกิดการชำระพระวิหารนะฮะก็คือเห็นโต๊ะแลกเงินเห็น ที่ม้านั่งต่างๆที่เอาไว้สำหรับขายของนะครับแต่ทำให้เราเห็นภาพและเข้าใจได้ว่าในเหตุการณ์การชำระพระวิหารเนี่ยไม่ใช่ว่าพระองค์ เป็นเหมือนชาวโลกที่แบบว่าเฮ้ยพอเห็นแล้วโมโหไม่พอใจแล้วก็เลย ระเบิดอารมณ์อาละวาดทำตามอารมณ์ไม่ได้ได้ทำตามเหตุผลอะไรนะฮะแต่แต่ว่าพระองค์เข้าไปเห็นแล้วว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรอยู่ในพระวิหารหลังนี้นะแต่พระองค์ยังยังไม่พูดอะไรนะพระองค์ก็เสด็จกลับออกมากับเหล่าสาวกนะครับก่อนที่ใน อีกวันในวันต่อมานะเมื่อเมื่อเมื่อพระองค์เข้าไปนะครับนะเราเราเห็นว่าพระองค์ได้เห็นแล้วล่ะว่าในพระวิหารมีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ว่าจนกระทั่งถึงเวลาว่ามาถึงอีกทีในพระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มอีกครั้งนะครับในเวลานี้แหละที่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ก็ทำการชำระนะด้วยการขับไล่ผู้ที่ซื้อขายไปการคว่ำโต๊ะนะดูเหมือนดูเหมือนเฮ้ยพระเยซูคุมอารมณ์ไม่ได้เลยนะแต่ถ้าเราอ่านในบริบทเราจะเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่พระองค์ตั้งใจจะกระทำนะนี่คือสิ่งที่พระองค์ คิดแล้วว่าพระองค์จะกระทำอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าพระองค์ โมโหแล้วก็ทำเหมือนมนุษย์เราบางทีเราโมโหแล้วเราทำลงไปแล้วบางทีเราก็มาเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยไม่น่าทำเลยเพราะสิ่งที่เราทำนั้นมันก็เกินเหตุไปนะเราทำไปด้วยด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะแต่สำหรับเวลานี้พระเยซูนั้นไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกเลยนะแต่พระองค์ทำตามสิ่งที่พระองค์คิดว่ามันถูกต้องนะครับแล้วก็มีการบอกนะว่าคือบริเวณพระวิหารเนี่ยมันต้องเป็นพระนิเวศสำหรับการอธิษฐานไม่ใช่กลายมาเป็นสถานที่ซื้อขายนะครับอันนี้ก็อยากจะ แบ่งปันนิดนึงเพราะว่าบางทีเราก็จะเห็นว่า ในคริสตจักรเนี่ยบางทีก็จะมีคนแบบมามาทำธุรกิจใช่ไหมครับ เข้ามาเพื่อหวังสายสัมพันธ์หรือบางทีไม่ใช่หวังสายสัมพันธ์หรอกเป็นพี่น้องด้วยกันนี่แหละแต่มีธุรกิจก็เลยมีการ <coughs> มีการซื้อขายมีการอ่าได้ชัดๆก็คือเหมือนกับบอกว่ามีการมาหาเครือข่ายมามีการขายตรงต่างๆนะครับซึ่งบางคริสตจักรก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะบางคริสตจักร ผู้นำก็อาจจะบอกว่าไม่ไม่ถูกก็อาจจะเรียกมาแล้วก็มีการสั่งห้ามอะไรอย่างเงี้ยถ้า ถ้าถามในมุมมองของนกนะฮะนกนกมองว่าคือ จริงๆไม่แปลกถ้าเกิดว่าพี่น้องเรามีสายสัมพันธ์แล้วเราจะมีการทำธุรกิจมีการ ทำงานหรือว่ามีการซื้อขายมีการทำอะไรร่วมกันนะครับแต่ว่าประเด็นหลักก็คือเราเราจะต้อง รู้จักเวลานะเราต้องรู้จักวาระของมันรู้จักสถานที่นะถ้าเด็กอยากคุยกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจเราก็ออกไปคุยกันเวลาเราอยู่ข้างนอกเวลาเรานัดเจอกันที่อื่นนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรามาโบสถ์เรามาคริสตจักรแล้วก็ตั้งใจจะมาคุยแต่เรื่องธุรกิจตั้งใจจะมาทำธุรกิจในเวลาที่อยู่ในคริสตจักรเวลาที่อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้านะครับเราจะเห็นว่ามันมันผิดในแง่ของบริบทมันผิดในแง่ของ กาลเทศะนะมันมีความไม่เหมาะสมเพราะว่าพระเจ้าบอกแล้วมาพระวิหารก็คือมาเพื่อที่จะ สำรวจจิตใจตัวเองนะมาเพื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้ามาเพื่อนมัสการพระเจ้ามาเพื่ออธิษฐานกับพระองค์นะครับไม่ใช่มาเพื่อ แสวงหาผลประโยชน์นะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเวลาเนี้ยในสมัยนั้นเนี่ย ถามว่าใครที่เป็นคนได้ผลประโยชน์จากธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นนะก็เป็นพวกฟาริสีนะก็เป็นพวกปุโรหิตธรรมาจารย์พวกนั้นนั่นเองนะครับที่ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลพระวิหารก็อาจจะ มาทำธุรกิจตัวเองให้ญาติพี่น้องตัวเองมาหรืออาจจะให้คนอื่นเข้ามาโดยที่มีการ เรียกเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะแต่เราเราเห็นภาพว่ามันมันต้องมีการมีผลประโยชน์เกิดขึ้นนะมันมันถึงมีธุรกิจสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในพระวิหารในพระนิเวศของพระเจ้าทั้งที่มันไม่ควรจะมีอยู่นะครับนะพระเยซูก็กระทำให้เห็นว่าเมื่อมีสิ่งไม่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะเมื่อมันอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าจำเป็นที่จะต้อง จัดการจำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยจำเป็นที่จะต้อง พูดถึงไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านไม่ใช่ว่าทำไม่รู้ไม่ชี้โอ้ไม่เป็นไรหรอกนั่นเป็นโอ้นั้นเป็นญาติอันนั้นเป็นธรรมอ่าเป็นอาจารย์นะอันนั้นเป็นอ่าก็เขาทำกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยเกิดเกิดก็ทำเป็นธรรมเนียมที่ปุโรหิตกำหนดมาโอ้ก็ไม่มีใครว่าอะไรเนี่ยเราก็ทำนิ่งเฉยปล่อยผ่านไปแล้วกันนะฮะเราเห็นว่าวันนี้เราก็จะเห็นหลักการก็คือว่าเมื่อมันไม่ถูกต้องแล้วถ้าเราแน่ใจว่าไม่ถูกต้องนะหรือถ้าเราไม่แน่ใจเราอาจจะไปถามพระเจ้าก่อนก็ได้นะบางทีเราอาจจะคิดว่าไม่ไม่ถูกต้องแต่จริงๆแล้วเราอาจจะผิดก็ได้นะเราอาจจะเก็บไว้ใคร่ครวญนะเหมือนที่พระเยซู เสด็จเข้าไปเห็นไปมองแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ว่าทำอะไรทันทีนะครับเราเราก็อาจจะเก็บกลับมาถามพระเจ้าให้แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงแล้วก็พระเจ้าอยากจะให้เราทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ เชื่อฟังพระเจ้าถ้าพระเจ้าบอกว่าให้เราไปเตือนเขานะให้เราไปทักเขานะเราก็ไปบอกหรือถ้าพระเจ้าบอกให้เราอธิษฐานเผื่อเขานะอธิษฐานเผื่อสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็อธิษฐานนะครับเราก็ให้เราให้เราไปตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับและถ้าพระเจ้าบอกเราไปเตือนเราไปทักก็แล้วเขาไม่เชื่อก็ก็ จริงๆก็จะบอกว่าก็ไม่ก็ก็ปล่อยผ่านนะเราเราทำในส่วนของเราแล้วนะครับพระเจ้าบอกให้เราทำอะไรนะถ้าพระเจ้าบอกว่าให้เราลุกขึ้นไฟนะเราเราก็ค่อยลุกขึ้นไฟนะไม่ใช่เอาพระเยซูเป็นแบบอย่างแล้วแล้วก็ไปอาละวาดแบบแบบแบบบางทีใช้กำลังเนื้อหนังนะครับเพราะว่าเราไม่เหมือนพระเจ้านะบางทีเราอาจจะมีเนื้อหนังที่ที่มากเกินไปหรือความคิดของเราอาจจะ มีความ ไม่ถูกต้องเจือปนอยู่นะเพราะฉะนั้นอาจจะนำไปสู่ความแตกแยกหรือนำไปสู่เรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในในพระนิเวศของพระเจ้าได้นะครับนะมาดูต่อมาเราจะเห็นเรื่องบทเรียนเรื่องต้นมะเดื่อใช่ไหมครับบทเรียนเรื่องต้นมะเดื่อ ถ้าถามน้องนะคือ นกอ่านพระคัมภีร์สมัย แรกๆเพิ่งเชื่อใหม่ๆอ่ะนกนกบอกว่าเอ๊ะพระเยซูนี่ไร้เหตุผลนะไม่มีพระพระเจ้าทำไมไม่มีเหตุผลเลยนะต้นมะเดื่อมันยังไม่ถึงฤดูออกผลนะ ก็ไปสาปมันนะแต่เอาใหม่มาดูวันนี้นะถามว่าถามว่าพระคัมภีร์บรรยายว่าพระเยซูหิวแต่ถามก่อนว่าแล้วเราคิดว่าเพราะความหิวไหมพระเยซูก็เลยโมโหเลยควบคุมอารมณ์ ไม่ได้แล้วก็เลยไปสาปต้นมะเดื่อนะฮะ ถ้าถ้าถามถ้าเป็นคำถามเนี้ยไม่รู้เราจะตอบกันยังไงแต่นกคิดว่าไม่ใช่นะเพราะว่าเพราะถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ดูเราจะรู้ว่าพระเยซูนั้นคือไม่ใช่คนไม่เคยเผชิญกับความหิวนะพระเยซูเรื่องความหิวเป็นเรื่องธรรมดาเลยก่อนเริ่มพันธกิจของพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นำพระองค์ให้อดอาหาร สี่สิบวันสี่สิบคืนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความหิวเนี่ยพระองค์สามารถเผชิญกับมันได้นะพระองค์เคยเป็นมาก่อนนะพระองค์ไม่ได้รู้ว่าจะต้องอะไรมากมายนะการอดอาหารสี่สิบวันสบายนะพระองค์ผ่านมาได้นี่แค่แค่หิวในระหว่างการเดินทางเองหรือว่าถ้าเราอ่านดูเราเห็นว่าหลายๆข้อหลายๆตอนนะครับเวลาที่พระองค์เทศนาสั่งสอนประชาชนนะเวลาสอนคน ห้าพัน คน สี่พัน คนนะพระคัมภีร์บรรยายไว้ว่าคนที่มาฟังพระองค์เนี่ยคือ โอ้คือคนอยู่กันแบบไม่ได้กินอะไรนะแล้วเราลองนึกภาพดูว่าถ้าพระเยซูเป็นผู้ที่สอนพระเยซูเป็นผู้ที่อธิษฐานเป็นผู้ที่รักษาคนเหล่านั้นนะแล้วคนที่มาหาพระองค์เนี่ย คือยังไม่ได้มีเวลาที่จะกินน่ะแล้วพระเยซูที่อยู่ตรงนั้นน่ะพระองค์กับสาวกจะมีเวลาไปกินไหมนะพระองค์ก็ไม่ได้แปลทำให้เราเห็นภาพว่าบางทีในหลายๆพันธกิจเนี่ยเหมือนพวกเราบางทีเราทำงานยุ่งๆเยอะๆเราก็ไม่มีเวลากินข้าวเหมือนกันนะเราก็เออหิวแต่เราก็ทนไปเพราะไม่ไม่เพราะว่าเราเรางานยังไม่เสร็จงานยังติดพันนะทำให้เราเห็นภาพเหมือนกันว่าเวลาพระเยซูทำพันธกิจเนี่ยหลายต่อหลายครั้งพระองค์ก็ไม่ได้กินอาหารนะเพราะเพราะว่าประชาชนไม่ได้กินพระองค์จะมานั่งกินได้ยังไงนะพระองค์ก็สอนเขาจนเสร็จ ครบถ้วนภารกิจนะ เนี่ยทำให้เราเห็นภาพว่า <coughs> กับความหิวเนี่ยเป็นสิ่งที่พระองค์ก็เผชิญอยู่เสมอนะไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกสำหรับพระองค์แต่ทำไมเวลานี้พระองค์ถึงต้องมาสาปต้นมะเดื่อล่ะแน่นอนว่าเราก็จะเห็นว่ามันเป็นความตั้งใจของพระองค์นะที่จะสอนสาวกของพระองค์ในเรื่องของความเชื่อนะครับพอหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งก็ได้มีการเห็นต้นมะเดื่อถูกสาปแล้วเหี่ยวแห้งไปนะฮะในเมื่อเรื่องของความเชื่อแล้วอย่างที่บอกว่าเฮ้ยบางที เราอ่านตอนแรกเนี่ย พระเยซูนี่ไม่มีเหตุผลหรือเปล่าเนี่ยว่ามันยังไม่ใช่ <coughs> มันยังไม่ใช่ฤดูของมันนะก็ไปสาปมันนะอันนี้นกก็ได้บทเรียนว่า ในเรื่องของความเชื่อนะ บางครั้งเราจะไป แล้วเราก็อย่าไปถูกกรอบของเหตุและผลมาจำกัดนะเฮ้ยว่ามันต้องอย่างนู้นว่ามันต้องอย่างนี้ว่ามันไม่เหมาะสมว่ามันอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความเชื่อหลายๆครั้งมันมันไปไกลมันมันทะลุกรอบของความเหมาะสมกรอบของความเป็นไปได้มันสามารถเกิดขึ้นได้ถ้ามีความเชื่อนะครับเหมือนอยู่ดีๆถามว่ามีความเชื่อ เฮ้ยจะไปสั่งภูเขาไปลงทะเลถ้าไปจะสั่งทำไมอะเอ๊ะแล้วสั่งภูเขาลงทะเลนะถ้าคนคิดเยอะเอ๊ะแล้วระบบนิเวศบนนั้นล่ะเราเราสัตว์ป่านกกาที่อาศัยอยู่ในภูเขานั้นไม่เดือดร้อนอะไรเนี่ยเราเห็นว่าคือ ถ้าจะมีความเชื่อถ้าจะใช้ความเชื่อหลายๆครั้ง ก็ต้องก้าวข้าม เหตุผลหรือคำถามปัญหาต่างๆที่ที่มันจะเข้ามาเป็นเป็นอุปสรรคกับความเชื่อนะครับในเวลานี้พระองค์ก็เลยสอนเพียงว่าถ้าเราจะอธิษฐานอะไรก็ให้เชื่อนะว่าจะเป็นไปตามนั้นแล้วก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆนะเป็นหลักการง่ายๆเลยนะเป็นหลักการว่าเมื่ออธิษฐานแล้วก็เชื่อว่าได้รับแล้วสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นนะครับเชื่อก่อนแล้วก็จะได้เห็นนะฮะเชื่อแล้วสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นนะ <coughs> เห็นเหมือนก็บอกว่าอ่าไม่ต้องดีกว่านะแล้วก็นะเราก็เห็นว่าแต่พระองค์ก็มี เงื่อนไขให้กับเรานะครับว่าแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมั่นใจนะครับว่าในคำอธิษฐานก่อนเราอธิษฐานในเวลานั้นเราไม่ได้มีเรื่อง จิตใจที่ไม่ได้ให้อภัยกับใครนะครับเพราะว่าอะไรเพราะพระเจ้าบอกว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลนะครับแล้วความชอบธรรมของเรามาจากไหนความชอบธรรมของเราไม่ได้มาจากการประพฤติของเรานะ ความชอบธรรมของเรามาจากการให้อภัยของพระเจ้านะครับมาจากการไถ่ของพระองค์ ทีนี้ไอการให้อภัยของพระเจ้าเนี่ย พระองค์ให้อภัยได้แบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยให้มาแบบฟรีๆเปล่าๆแต่พระองค์มีข้อ เรียกร้องมีข้ออยู่ข้อหนึ่งที่พระองค์เตือนเราไว้หลายต่อหลายครั้งทั้งในตอนนี้และในคำอุปมาเรื่อง บ่าว กับเพื่อนเขาที่เป็นหนี้หรือว่าในหลายๆตอนนะครับที่พระเจ้าเตือนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า เราต้องมีจิตใจที่ให้อภัยคนอื่นนะครับเพราะไม่อย่างนั้นพระเจ้าก็มิได้ทรงให้อภัยกับเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ให้อภัยคนอื่นแปลว่าในเวลานั้นพระเจ้าก็ไม่ได้ให้อภัยเรานะฮะเมื่อพระเจ้าไม่ได้ให้อภัยเราแปลว่าเราก็สูญเสียความชอบธรรมไปนะเราก็ไม่ถูกนับเป็นคนชอบธรรมเมื่อเราไม่ถูกนับเป็นคนชอบธรรมคำอธิษฐานของเราจึงไม่มีพลังที่จะทำให้เกิดผลนะครับด้วยเหตุนี้นะพระเจ้าจึงพระเยซูจึงย้ำนะครับว่าถ้าเราจะอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ย ชำระใจเคลียร์ใจของเรานะอย่าให้มีเรื่องขมขื่นใจยังโกรธยังไม่ให้อภัยกับใครนะถ้ามีก็เคลียร์ซะก่อนนะเคลียร์อย่างน้อยเราอาจจะยังไม่มีเวลาเคลียร์กับเขาแต่อย่างน้อยเราต้องเคลียร์ใจของเราเองกับพระเจ้านะครับนะแล้วคำอธิษฐานของเราจึงจะมีพลังทำให้เกิดผลนะครับนะเอเมนไหมครับ
พระบิดาเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะสำหรับเช้าวันนี้ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ในพระคำของพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะในสิ่งหนึ่งเรื่องของความเชื่อข้าแต่พระเจ้าค่ะที่ทำให้เราตระหนักมากขึ้นว่าโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ความเชื่อเอ่อนั้นข้าแต่พระเจ้าค่ะที่ตระหนักเรื่องของการที่เอ่อโดยเราเชื่อเอ่อโดยเรามีความชอบธรรมในทางความเชื่อและข้าแต่พระเจ้าข้าวางใจในพระองค์ในพระเจ้าผู้สูงสุดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงโปรดที่เราจะมีชีวิตที่เราต้องกระทำก็คือการยกโทษข้าแต่พระเจ้าค่ะกับผู้อื่นข้าแต่พระเจ้าค่ะเพราะว่าพระเยซูไม่เคยได้จดจำในความผิดของใครเลยข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ยกโทษบาปผิดให้กับมนุษย์ที่ได้กระทำบาปต่อพระองค์ที่ได้ทำร้ายพระองค์พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าสอนเราในสิ่งนี้แล้วก็ได้จะเป็นชีวิตของเราพระบิดาเจ้าที่จะเป็นชีวิตที่ข้าแต่พระเจ้าข้าตอบแทนการร้ายด้วยการดีข้าแต่พระเจ้าข้าของพระองค์และยกโทษบาปผิดมนุษย์ โลกเหมือนที่พระองค์ทรงยกโทษเขาเพราะพระองค์ทรงรักโลกทรงรักโลกที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น ข้าแต่พระเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงให้เรามีความเชื่อที่เต็มขนาดมากขึ้นในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้า ความเชื่อจะมายกภูเขาไปได้ความเชื่อข้าแต่พระเจ้าข้าที่ต้องอาศัยความคิดของเราแต่ไว้วางใจพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าข้าทำให้เราทำให้เราเอ่อสามารถดำเนินในสิ่งที่พระเอ่อกระทำในสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาเป็นด้วยความไม่เอ่อจำกัดข้าแต่พระเจ้าข้าเอ่อดำเนินด้วยความเอ่อชีวิตด้วยความเชื่อข้าแต่พระเจ้าข้าด้วยความ เอ่อตามพระทัยของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ที่เอ่อสอนเราพระคำพระเจ้าในข้อนี้ข้าแต่พระเจ้าข้าในเรื่องของความเชื่อพระเจ้าพระเจ้าเพิ่มเติมให้เรามีความเชื่อเหมือนกับพี่น้องเอ่อเหมือนกับพระองค์มากเอ่อเหมือนกับ ให้เรามีความเชื่อกันพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็อวยพรสำหรับพระเจ้าข้าเอาพระคำของพระเจ้าวันนี้ด้วยพระเจ้าข้าแล้วก็การปกป้องพี่น้องดูแลพี่น้องตลอดตอนที่เราจะกลับมาหาเอ่อมาเจอกันอีกพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพร เราทุกคนในฐานนี้ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน